เออ นะครับเอียงขวา ถ้ารถล้มมันจะได้ ไม่ล้ม
หักไปเลยหักแล้วเอียงไปเลย
เอียงขวาเลยเอียงขวาเลย
ดับเครื่องไปเลย เปิดสวิตช์ไปด้วยเปิดไปพร้อมสตาร์ทอะไร แล้วค่อยๆดันไปเลย ดันลงไปเลย
กด off run ไว้เดี๋ยวติด ลงไปลงไป หาจุดที่ถีบได้ที่ยันได้อ่ะจะได้ไม่ล้ม ถ้าอันตรายก็เลยเอียงขวา
ไม่ค่อยร้อนเลย
ขี่คาร์ดไป นั่นแหละ
ไม่ต้องใช้คลัตช์ไม่ต้องใช้คลัตช์ใช้กำเบรกอย่างเดียว คลัตช์ไม่ต้องกำเขาเบรกหน้าอย่างเดียว อย่างเงี้ยถ้าเราตีนประคอง
ต้องขาดเกียร์หนึ่งไว้ปะ
ขาเกียร์ไว้แหละแต่กำคลัตช์ไหลเลย
ขาเกียร์หนึ่งพี่ แต่ผมบางครั้งผมจะล้มไงผมเลยไม่ได้ใช้เบรกหลังไงผมเลยเข้าเกียร์หนึ่งแล้ว
เข้าเกียร์หนึ่งไว้ขัดช่วย
เวลาหน้ามันไม่อยู่ผมก็เลยต้องปล่อยคลัตช์ช่วยเพื่อให้ล้อมันขัด
นั่นแหละต้องการขัดอย่างเงี้ยแต่เมื่อกี้มันขัดเกินไง
เลยไม่ใช้เบรกหลังเลย ต้อง
ใช้เบรกหน้าก่อนตอนเนี้ยใช้เบรกหน้าไปก่อน
การคลัตช์แล้วก็ไว้
คลัตช์ไว้ใช้ทีหลัง เนี่ยค่อยๆดันไป พยายามปล่อยให้รถไหลอย่าไปเบรกกันมากเดี๋ยวมันจะขัดเสียจังหวะเราล้ม
ล้อมัน
อ้ามไหลไปเลยเยอะๆเลยเผื่อมันไหลลง แล้วปล่อยไหลลงแบบพืดๆมันจะได้ไม่ เสียจังหวะเราล้ม ใช้ตีนเราเดินไปอะไม่ต้องใช้เราไม่ต้องไปนั่งบนรถมากอะ เดี๋ยวคลิปนึง
แค่ลงแม่งก็เหนื่อยแล้ว
ขอช่วยเบรกหน้าไม่ต้องไปล็อกล้อหลังเยอะ ใช้เบรกหน้าครับล้อหลังปล่อยไหลเลย คอยประคองล้อเบรกหน้าอย่างเดียว
ง่ายๆไม่ไปแล้วชอบยาก ชอบยากอ่ะ
เอ็มไปเลย ลงร่องลงร่องเดี๋ยวล้ม ลงร่องเลยเออ ตอนขึ้นตรงนู้นก็ลงร่องอย่างเดียว ค่อยๆลากไป
แล้วตรงนี้ต้องล่องหรือทาง
ตรงนี้ร่องไปเลยร่องไปเลยถ้าขึ้นไม่ได้ร่องไปเลยเดี๋ยวล้ม